ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม สิบหน่วยล่างแบบสามตัว สิบหน่วยล่างแบบสามตัว ก็แบ่งปันสี่เจ็ด แปด สี่เจ็ดแปดนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ เจ็ดแปด ก็มีหลุดบ้างนะ ก็มีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียว เบ่งปาน เบ่งปานแปดตัวเดียวนะ เบ่งปันแปดตัวเดียว อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ คู่ แต้ม คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยนะ คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย ก็แบ่งปันแต้มสี่แต้มเก้า แบ่งปันแต้มสี่แต้มเก้านะ แบ่งปันแต้มสี่แต้มเก้า เดี๋ยวท่านที่แล้วก็แบ่งปันแต้มสี่แต้มเก้าเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มสี่แต้มเก้า เคปหน้าจอได้เนาะแบ่งปันหลายชุดนะ แบ่งปันสองตัวสองแต้มต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับสายใต้ ดับสายใต้ก็คือดับคู่ล่าง ดับคู่สี่แปด ดับคู่สี่แปดแปดสี่ ดับคู่สี่แปดและก็แปดสี่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุดสองตัวล่าง เอ็กทา ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วผ่านนะชุดสองตัวล่าง ชุดสองตัวล่างผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หก ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกห้าสองห้าสี่หกห้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกหกแปดหนึ่ง แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองกลับตัวด้วย เอ็กทา สามหกแปดเก้าสี่ห้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบน แบ่งปันแนวทางเด่นบน ก็แบ่งปัน สองตัวนะอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้า แปดเก้า แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันหนึ่งสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปดเก้านะแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ หลักหน่วยแบบสามตัว หลักหน่วยแบบสามตัว สามสี่ห้า แบ่งปันสามแบ่งปันสี่แบ่งปันห้า แบ่งปันสามสี่ห้า สามตัวนะแบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับแนวทางดับล่าง แบ่งปันดับสี่ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียว ต่อไปครับผม ดับ ดับหลักสิบ ดับหลักสิบ แบ่งปันดับสี่ตัวเดียวเนาะดับสี่ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสี่ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่าง ดับล่างดับ ดับสี่ตัวเดียวนะดับตัวเดียวสี่ ในทันที่แล้วดับแปดเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสี่ตัวเดียว ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยสิบบน เจ็ดตัวสิบบนเจ็ดตัวนะ ก็แบ่งปันแปดเจ็ดห้าสองเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าสองเจ็ดเก้านะ แปดเจ็ดห้าสองเจ็ดเก้า แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านห้าหลักสิบ ไปต่อครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลักหน่วยแบบสองตัว หนึ่งสองตัวทีหนึ่งสองอดีตที่แล้วนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับห้ากับหกนะห้าหกนะ เดี๋ยวทันที่แล้วหนึ่งสองเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้ากับหก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเบ่งปันสอง เบ่งปันสอง สองฝั่งจับคู่ ก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งและก็ห้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเก้านะ จับคู่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยแบบสี่ตัว หลักหน่วยแบบสี่ตัว สองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้า แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ ก็แบ่งปันสองสามสี่ห้าสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้แบ่งปันแนวทาง วิ่ง ตัวเดียว วิ่งตัวเดียวบนล่าง อดีตผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวเดียวนะแบ่งปันห้าตัวเดียวแบ่งปันตัวเดียวห้า แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้า ต่อไปครับผมใบนี้ดับหลักร้อย แบ่งปันดับเก้า แบ่งปันดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็ดับเก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มรวมสามตัวบน แต้มรวมสามตัวบนนะ ก็แบ่งปัน แต้มสี่แต้มห้าแต้มหก แต้มเจ็ดแต้มเก้าแต้มสอง แบ่งปันแต้มสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสอง หกตัวหกแต้ม อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เออ ใบนี้ครับ เบ่งปัน วิ่งตัวเดียวสี่ วิ่งสี่ตัวเดียว วิ่งตัวเดียวสี่วิ่งสี่ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ท่านที่แล้วหลุดไปแปด ต่อไปครับเทวดาสุดหล่อ คู่โต๊ดหลักร้อยหน่วย คู่โต๊ดหลักร้อยหน่วย ก็แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ก็เบ่งปันหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเก้านะก็ไล่ไปท่านผู้ชม ก็ไล่ไปนะ อดีตที่แล้วผ่านสองสอง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อย หลักร้อยตัวเดียว แบ่งปันสาม แบ่งปันสาม หลักร้อยแบ่งปันสามตัวเดียว ก็ดับหนึ่ง ดับสองดับหนึ่งดับห้าเหลือสามนะ คัดตัวดับแล้วเหลือสามตัวเดียว คัดตัวดับแล้วเหลือตัวเดียวสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียวเก้า นะป่านป่านเบ่งปันเก้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียวเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางเต้ สามตัว หลักร้อย สิบหน่วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง คัดด้วยแต้ม จับชุดสามตัวสามห้าหนึ่งสามหนึ่งห้า แต้มแปดแต้มศูนย์สามห้าศูนย์สามห้าสอง แต่เน้นแต้มเก้า เน้นชุดสามตัวด้วยแต้มเก้า ไปต่อกระผมไปเด่นบนเก้าตัวเดียว เด่นบนเก้าตัวเดียวนะ ก็ อดีตผ่านอดีตผ่าน ในท่านที่แล้วก็แบ่งปันสองผ่านนะสองห้าสองผ่าน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม